หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ครับวันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 7.47 นะครับแนวรับอยู่ตรงนี้ 1531.05 แนวต้านอยู่ที่ 1542.71 ครับเปิดตลาดเช้ามาแท่งนี้ครับตกลงมาต่ำสุดถึง 131.88 แล้วตีกลับขึ้นไปครับตีกลับขึ้นไปถึง 1537.63 ครับ ตู้ ภาวะตลาด ตีลงนะครับเนื่องจากปัจจัยภายในก็คือโควิดแรงขึ้น แล้วก็ปัจจัยภายนอกก็คือจีนสั่งคุมเข้มบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับทำให้ มีผลทำให้ตลาดนอกหุ้นตกครับ เสร็จก็ตกตามตัวที่1ครับสตาร์คราคา 4 บาท 34 สตางค์วันนี้บวก 10 สตางค์ครับเปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ แท่งนี้ครับ ดันตัวขึ้นไปสูงสุด 4 บาท 38 แล้วตกลงมา ครับตลาดปิดที่ 434 ครับตรงนี้ถือว่าเป็นไซด์เวย์เจ้าเก็บท้ายตลาดนะครับสตาร์คมีข่าวนะครับสตาร์คเป็นหุ้น
ขาขึ้น ประกอบธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับของสตาร์คคือ 4 บาท 20 สตางค์แนวต้าน 4 บาท 52 สตางค์ครับตัวที่2คอตโต้ โอ้โหวันนี้คอตโต้ สายมากครับ คอตโต้ราคา 2 บาท 90 สตางค์วันนี้บวก 26 สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับคอตโต้ไปดันตัวขึ้นตอนเที่ยงนะครับดันขึ้นไปสูงสุดถึง2 บาท 90 แล้วก็ย่อ ช่วงบ่ายดันขึ้นไปอีกครับน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญตรงนี้นะครับ 2.90 เจ้าเก็บ ถือว่าเยอะมากแล้วคอตโต้มีข่าวด้วยนะครับฝากพิจารณาครับ คอตโต้เป็นหุ้น
เทรนด์ขาขึ้น ผลิตและจำหน่ายกระเบื้องเซรามิก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับคอตโต้2 บาท 78 สตางค์แนวต้าน 3 บาท 18 สตางค์ครับ ตัวต่อไป 7 Up 7 Up ราคา 3 บาท 48 สตางค์ฝากดูลูกด้วยนะครับวันนี้บวก 14 สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ตรงนี้ดันตัวขึ้นไป สูงสุดที่3บาท58แล้วตกลงมาครับตกลงมาต่ำสุด3บาท22ตีกลับขึ้นไป นะครับ ริบบอน ยังไต่ขึ้นนะครับเจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่7 Up เป็นหุ้น
ขาขึ้น ประกอบเกี่ยวกับธุรกิจและบริการแก๊สและน้ำมัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับ แนวรับของ 7 Up 3บาท35 สตางค์แนวต้าน3บาท58 สตางค์ถ้าพ้น3บาท58 7 Up จะ all time high ครับฝากดูลูกด้วยนะครับ 7 Up Warrant 4ตัวต่อไป NYT อันนี้เอาใจกลุ่ม5บาทนะครับ NYT ราคา5บาทวันนี้บวก18สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับย่อ แล้วดันตัวขึ้นไปตอน 11 โมงครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่5บาท5สตางค์แล้วไม่ตกแล้วครับย่อลงมาตามเซ็ต4บาท78แล้วตีกลับขึ้นไปที่5บาท5สตางค์เหมือนเดิมครับถือว่าสายนะครับเจ้าเก็บท้ายตลาด NYT เป็นหุ้น
ขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจและบริการท่าเทียบเรือเพื่อส่งออกและนำเข้ารถยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับของ NYT นะครับ4บาท83สตางค์แนวต้าน5บาท40สตางค์ ตัวต่อไป PJW ราคา5บาท10สตางค์วันนี้บวก50สตางค์เลยนะครับบวกเยอะมาก เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ แล้วไปดันตัวขึ้นที่ ตรง14นาฬิกาแล้วไปต่อช่วงบ่ายดันขึ้นไปสูงสุด5บาท10สตางค์แล้วไม่ตกเลยครับเจ้าเก็บถือว่าเยอะมาก ฝากพิจารณาครับ PJW เป็นหุ้น
หุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับของ PJW 4บาท80สตางค์แนวต้าน6บาท5สตางค์ครับ ตัวต่อไป KKC ราคา1บาท67สตางค์วันนี้บวก18สตางค์ครับแล้วพรุ่งนี้คาดว่าจะไปต่อเปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ ดันตัวขึ้นไปค่อยๆทยอย ย่อลงมาตามเซต152แล้วตีกลับขึ้นไปที่ 1 บาท 70 สตางค์นะครับ ท้ายตลาดย่อตกลงมาที่1บาท67 เจ้าเก็บทยอยเก็บนะครับ ฟันโฟเป็นขาขึ้นครับ ฝากพิจารณา KKC เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
เป็นหุ้นขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายมอเตอร์สำหรับตู้เย็น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับของ KKC 1บาท56 สตางค์แนวต้าน1บาท84 สตางค์ครับ ตัวต่อไป EE มีข่าวนะครับ Double E หรือ EE นะครับ ราคา1บาท24 สตางค์วันนี้บวก23วันนี้บวก13 สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไปค่อยๆไต่เป็นเทรนขาขึ้นเลยครับ ดันขึ้นไปสูงสุดถึง1บาท25 สตางค์แล้วตกลงมา นี่พยายามทะลุ1บาท25 สตางค์นะครับ แต่ยังไม่พ้นเจ้าเก็บท้ายตลาดถือว่าทยอยเก็บนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แนวรับ โอ้ EE เป็นหุ้น
เทรนขาขึ้น ประกอบธุรกิจพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและไม่มีปันผล
แนวรับ1บาท16 สตางค์แนวต้าน1บาท29 สตางค์ครับ ตัวต่อไป CMR ติดสแกน 2 วันแล้วนะ CMR ราคา3บาท52 สตางค์วันนี้บวก32 สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันตัวขึ้นไปสูงสุด3บาท52แล้วตกลงมาที่3บาท40ท้ายตลาดตีกลับขึ้นไปเจ้าเก็บท้ายตลาด ฝากพิจารณาครับ CMR เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
เป็นหุ้นขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ3บาท39 สตางค์แนวต้าน4บาท2 สตางค์ครับ ตัวต่อไป Loxley มีข่าวนะ Loxley ราคา2บาท92 สตางค์วันนี้บวก10 สตางค์เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับ ย่อ ไซเวย์ดันช่วงท้ายตลาดเวลา 15 นาฬิกา ดันขึ้นไปสูงสุด3บาท2 สตางค์แล้วตกลงมาสายครับ ตกลงมาที่2บาท92 สตางค์ถือว่าปิดแดงนะครับหรือว่าปิดแดงไปดูรายนาที ปิดแดงย่อลงนะครับ น่าจะไปรอชนแนวรับแล้วค่อยซื้อนะตัวนี้นะล็อกสเล่แต่ล็อกสเล่มีข่าวนะครับเป็นหุ้นกูรูด้วยล็อกสเล่เป็นหุ้น
ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและไม่มีปันผล
แนวรับ2บาท85 สตางค์แนวต้าน3บาท2 สตางค์ครับตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญ UMI มีข่าวนะครับ UMI ราคา1บาท47 สตางค์วันนี้บวก12 สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันค่อยๆทยอยดันขึ้นไป เจ้าเก็บ ฟันโฟเป็นขาขึ้นนะครับ ฝากพิจารณาครับ UMI เป็นหุ้น
ไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายกระเบื้อง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและไม่มีปันผล
แนวรับ1บาท30สตางค์แนวต้าน1บาท67สตางค์ครับต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant วันนี้ติดสแกน6ตัว ตัวที่1ครับ RWI วันนี้สายมากนะครับ RWI ได้ตังค์เพราะ RWI Warrant 2นี่แหละเปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับราคาตอนนี้91สตางค์วันนี้บวก4สตางค์นะครับ ดันขึ้นไปค่อยๆทยอยดันขึ้นไปสูงสุดถึง1บาท5สตางค์แล้วตกลงมาต่ำสุดที่87สตางค์ แล้วก็ไปปิดเขียวท้ายตลาดครับ ถ้าดูภาพรวมรายนาทีจะเห็นว่า มีเจ้าเก็บแท่งนี้ครับ แท่งนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะตีกลับไปนะ RWI Warrant 2 แนวรับของเขา84สตางค์แนวต้าน1บาท5สตางค์ครับอย่างที่ทราบวันนี้ ตัวต่อไป TAPAC Warrant 4 ฝากดูแม่ด้วยนะ TAPAC มีข่าวนะครับ TAPAC Warrant 4 ราคา58สตางค์วันนี้บวก7สตางค์สำหรับ TAPAC ถือว่าเยอะนะครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับค่อยๆทยอยขึ้นไปสูงสุดที่59สตางค์ แล้วปิดเขียวที่58สตางค์นะครับพรุ่งนี้ก็ คาดว่าจะไปต่อ ดูรายนาทีจะเห็นว่ามีเจ้าเข้าเก็บ2แท่งนะ ราย15นาทีนะครับแท่งสุดท้ายถือว่าเยอะตรง 16:37 นาทีนะครับ ตัวต่อไป BM Warrant 2 BM Warrant 2ติดสแกนวันที่2นะ ราคา2บาท98สตางค์วันนี้บวก20สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท98เจ้าเก็บท้ายตลาดฟันโฟเป็นขาขึ้นครับ แนวรับ53สตางค์แนวต้าน60สตางค์ครับถ้าพ้น60สตางค์ แนวต้านต่อไปก็คือ70สตางค์ครับทาแพ็กวาเลนซี ตัวต่อไปเอ้า BM ตายแล้ว BM แนวรับ2บาท85สตางค์แนวต้าน3บาท44สตางค์ครับ ตัวต่อไป ขออภัยด้วยนะครับ B52 Warrant 3ผมไม่โอเคกับหุ้นตัวนี้นะ แต่ติดสแกนครับราคา38สตางค์วันนี้ติดลบ2สตางค์ เปิดตลาดเช้า ย่อนิดหนึ่งนะครับ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ sideway down ตกลงมาท้ายตลาดเก็บครับ มีเจ้าเก็บท้ายตลาด ฝากพิจารณาครับ B52 Warrant 3 แนวรับ 31 สตางค์แนวต้าน 40 สตางค์ครับ ผมวางแก๊ปสั้นๆนะ เพราะว่านิสัยเขาเป็นคนซึมลง นิสัยหุ้นตัวนี้ซึมขึ้นซึมลงครับ B52 ตัวต่อไป นี่ AEC Warrant 6 มาเหมือนกันครับ หลังจากที่ปันผลอะไรเรียบร้อยแล้ว ราคา1บาท65 สตางค์วันนี้บวก 2 สตางค์เปิดตลาดเช้า แท่งไหน แท่งนี้ครับหล่นต่ำสุดที่ 157 แล้วก็ค่อยๆไต่ย่อขึ้นลงแบบนี้ถือว่าส่ายนะครับ ถือว่าปิดเขียว มีเจ้าเก็บท้ายตลาดครับ ดูลาย 1 นาทีจะเห็นว่าเก็บไม่เยอะนะครับ เก็บไม่เยอะ ฝากพิจารณาครับ AEC Warrant 6 แนวรับ1บาท56 สตางค์แนวต้าน1บาท70 สตางค์ครับ วางแก๊ปสั้นๆนะครับ ตัวสุดท้ายของหุ้น Warrant ครับ Brook Warrant 7 ดูเทรนครับ ดู trend line 15 นาทีนะ ราคา 27 สตางค์ครับ วันนี้บวก 9 สตางค์ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับ ดันขึ้นไป ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ มีพักบ้างแต่ว่าก็ยังไปต่อนะครับ ดันขึ้นไปสูงสุดถึง 28 สตางค์แล้วตกลงมาปิดตลาดที่ 27 สตางค์ครับ เจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะถ้าเปรียบเทียบกับแท่งนี้นะ ฟันโฟก็เป็นสีแดงนะครับ ฝากพิจารณานะครับ ไปดูราย 1 นาที ปิดเป็นยังไง มีเจ้าเก็บท้ายตลาดแท่งนี้ครับ บลุกวอลเลน7ครับ แนวรับ 24 สตางค์แนวต้าน 28 สตางค์ถ้าพ้น 28 สตางค์จะเป็น all time high ครับ ตอนนี้บลุกวอลเลน7เนี่ยเป็นหุ้นเกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลนะครับ แล้วช่วงนี้เหรียญดิจิตอลมีข่าว แล้วก็เหรียญดิจิตอลแทบทุกเหรียญนะครับ ดันขึ้นสูงนะครับ ปิดเขียวหมดเลยนะครับ ก็ฝากพิจารณาครับ วันที่ 29 กรกฎาคมครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้น เน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด 10 นาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อครับ จะมีหุ้นที่มีข่าวแต่ราคาแพงก็จะมีพวก QTC แล้วก็ KCM พวกนี้ครับ ราคาแพงผมก็ไม่เอาลงนะ จะมีพวก MGD พวกอะไรนี้นะครับ ครับหุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ